คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลคลองหลา มีสมาชิกรวมจำนวน 309 คน คณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับตำบล นำโดย นางอมรหมานมา ประธาน และคณะกรรมการจำนวน 15 คน ดำเนินงานตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรี พุทธศักราช 2538 มีกองทุนสวัสดิการและฌาปนกิจสงเคราะห์ มีกิจกรรมที่สตรีทำร่วมกัน สมาชิกมีส่วนร่วมวางแผนตัดสินใจ มีการประชุมสัญจรสตรีอาสาพัฒนา และการประชุมกพสต มีแผนงานการขับเคลื่อน การติดตามการดำเนินงานกิจกรรม มีการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรทั้งภายนอก และการดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมสาธารณประโยชน์ โดยสตรีจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินอาสาพัฒนาทุกปี ออกบูธกิจกรรมร่วมกับหน่วยงาน และกิจกรรมสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ ที่มีการจัดกิจกรรม มีการดำเนินงานยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส การมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ และก็หลักความคุ้มค่า